สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์โคราชนะครับผมก็วันนี้พามาดูนะครับ คันนี้ก็จะเป็น สิบ ล้อเพลาเดียวนะครับ FVM สองร้อยสี่สิบ แรงม้า หรือนะครับ FVM แรงม้ามาตรฐานนะครับ ยูโร ไฟว์ Max นะครับ คันนี้ก็ ตัวถังก็จะมาเป็นแท้งน้ำนมดิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนมดิบนะครับผม พามาดูนะครับคันนี้เป็น ยูโร ไฟว์ Max นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็นี่เป็นหน้ารถนะครับ ก็จะมีนะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น FVM Euro ไฟว์ Max นะครับผมเอาเลขแรงม้าออกนะครับผมอันนี้คือด้านหน้าเนาะที่เหลือก็พวกกระจังหน้าอะไรเป็นเหมือนเดิมกับตัว Euro สามเลยครับผม ด้านข้างนะครับก็จะเหลือแค่ FVM แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับแรงม้าอันนี้เอาออกไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโลโก้บริษัทผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ FVM นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง แรงม้าให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นแรงม้ามาตรฐาน สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแรงม้าสูงนะครับ จาก สามร้อย แรงก็จะเหลือ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้าคันนี้นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลูกสูบนะครับ ลูกสูบหัวลูกสูบดีไซน์ใหม่นะครับผมเพิ่มการไหลเวียนของอากาศให้เป็นจุดระเบิดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หัวฉีดดีไซน์ใหม่นะครับ หัวฉีดก็ เพิ่มแรงดันนะครับ เพื่อให้เป็นละอองฝอยมากยิ่งขึ้นทำให้การเผาไหม้ได้ครบทุกจุดนะครับผม วี จี เอส Turbo นะครับ ตัวนี้เอาเข้ามาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็น วี จี เอส Turbo นะครับ ก็เรียกว่า Turbo แปรผันนะครับ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ตัวนี้เพิ่ม อี จี อาร์ Cooler เข้ามานะครับ สองตัวนะครับผมทำให้การนะครับการเอาไอเสียบางส่วนนะครับ เพื่อไปอัด ไปอัดอากาศใหม่นั้น ลดอุณหภูมิของไอเสียให้ให้ลดลงนะครับ แล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการอัดกำลังมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็มีประมาณนี้นะครับ มีอยู่ สี่ จุดด้วยกันที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ระบบไอเสียตัวนี้นะครับ เป็นมาตรฐานยูโร ห้า แล้ว นะครับ ก็จะเป็น ระบบนะครับ ในส่วนของ ดี โอ ซี นะครับ ดี โอ ซี นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับ ก็ใช้รถปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวตัวระบบไอเสียก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเองนะครับ ที่ ในการลด เขม่าลด ทำให้อากาศสะอาดยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว FVM แรงม้ามาตรฐานนะครับผม ส่วนตัวถังของคันนี้นะครับ ลืมไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ ปกติ สองสี่ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก พี นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ Eaton นะครับ หก เกียร์เดินหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรหัส อี เอส เก้าสามศูนย์หก เอ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อัตราทดเฟืองท้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจาก ห้าจุดห้าเจ็ดหนึ่ง ก็จะเหลือเป็น สี่จุดสาม แล้วนะครับผม ก็เฟืองท้ายนะครับ อัตราทดจะสมดุลกับตามของอัตราทดเกียร์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว FVM แรงม้ามาตรฐาน ยูโร ไฟว์ Max นะครับผมลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับผมมี Facebook Fanpage YouTube TikTok ใช้ชื่อเดียวกันนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์โคราชนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ